วิดีโอนี้ใช้เวลาสร้างสองปีครึ่ง ความยาวทั้งหมด ยี่สิบแปด ชั่วโมง กรุณาอย่าดูตอนเข้าห้องน้ำ ไฟสงครามลุกโชนต่อเนื่องหลายปี ชีวิตผู้คนแร้นแค้น เมื่อมีค่ายโจรที่กำลังจะล่มสลาย คุณจะทำอย่างไร จะเป็นราชาโจรภูเขา ดื่มเหล้าที่แรงที่สุด ขี่ม้าที่ดุร้ายที่สุด ปล้นชิงหญิงงามที่สุด หรือจะสาดเลือดร้อน ผูกมิตรกับเหล่าผู้กล้าทั่วหล้า เพื่อสร้างสันติสุขให้แก่ปวงประชา นักศึกษามหาวิทยาลัยเฉิงต้าเหลย ตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับโอกาสเช่นนี้ ในเวลานี้เขาเพิ่งเดินทางข้ามมิติมายังโลกนี้ มองดูค่ายโจรที่ทรุดโทรมตรงหน้า ความทรงจำที่ผสมผสานอยู่ในหัว ทำให้เขารู้ตัวตนของตัวเองแห่งภูเขาชิงหนิว ประมุขน้อยแห่งค่ายคางคก แต่ค่ายโจรในยามนี้ หลังจากประมุขคนเก่าตายไปก็ทรุดโทรมลงอย่างสิ้นเชิง ลูกน้องต่างหนีตายกันกระจัดกระจาย เหลือเพียงเขาคนเดียว ทันใดนั้นก็มีคนเรียกชื่อเขา เขามองไปปรากฏว่าเป็นกุนซือของค่ายสวีเสินจี แม้ว่าแผนของเขาจะไม่เคยสำเร็จเลยก็ตาม แต่ความภักดีนี้ก็ยังทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจ แต่ไม่คิดว่าเขาจะไปด้วย ข้าวของอื่นๆถูกคนอื่นขนไปหมดแล้ว เขากำลังหมายตาเก้าอี้ใต้ก้นของเฉิงต้าเหลยอยู่ เฉิงต้าเหลยงงไปหมด เขาไม่รู้ว่า จะใช้ชีวิตในโลกที่ไม่คุ้นเคยนี้ได้อย่างไร ในขณะนั้นเอง เขาก็ถูกฝ่ามือเรียวงาม ตบหัวอย่างแรง จิตสำนึกของเขาก็เข้าสู่พื้นที่ลวงตา ที่เต็มไปด้วยดวงดาวลึกลับ ทันใดนั้นแสงสว่างก็วาบขึ้นตรงหน้า ปรากฏเป็นหญิงงามผมสีทอง เฉิงต้าเหลยถามทันทีว่าเจ้าเป็นใคร ที่นี่คือที่ไหน หญิงงามผมทองบอกเขาว่า ที่นี่คือพื้นที่ของระบบ และเธอคือตัวแทนของระบบ และขอแสดงความยินดีที่เขาเปิดใช้งานหัวใจจรภูเขาได้สำเร็จ เฉิงต้าเหลยพลันนึกขึ้นได้ หัวใจจรภูเขา ก็คือเกมวางแผนที่เขาเล่นก่อนจะข้ามมิติมานี่นา ระบบแสดงผลว่า ตอนนี้เขามีค่ายโจรระดับเริ่มต้นที่ใกล้จะล่มสลาย ประชากรมีเพียงสามคนอย่างน่าสงสาร นอกจากเขาแล้วก็เหลือเพียงกุนซือและคนเลี้ยงม้าคนหนึ่งเท่านั้น ระบบจึงออกภารกิจ รั้งกุนซือและคนเลี้ยงม้าไว้ หากล้มเหลวระบบจะหายไป และเขาจะถูกกำจัด วินาทีต่อมาเฉิงต้าเหลยถูกระบบ โยนออกจากพื้นที่ลึกลับอย่างหยาบคาย จิตสำนึกของเฉิงต้าเหลยกลับคืนสู่ร่างทันที ชักช้าไม่ได้แล้ว เขารีบลงเขาไปตามกุนซือและคนเลี้ยงม้า ในที่สุดก็ทันท่านกุนซือโปรดหยุดก่อน หยุดทั้งสองคนไว้ได้ชั่วคราว เฉิงต้าเหลยไม่คิดว่า คนเลี้ยงม้าจะเป็นลูกสาวของกุนซือ สวีหลิน และยังเป็นสาวงามร่างอรชร ยิ่งปล่อยพวกเขาไปไม่ได้ เฉิงต้าเหลยรีบจนเกือบจะหลุดปากเรียกพ่อตา ทั้งสองคนปะทะคารมกันอยู่หลายรอบ สุดท้ายเฉิงต้าเหลย รับประกันชีวิตและความปลอดภัยของสองพ่อลูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า สองพ่อลูกจึงตัดสินใจให้โอกาสเขา ให้เขาลงเขาไปปล้น ระบบก็มอบรางวัล คัมภีร์วรยุทธ์เพลงขวานสามกระบวนของเฉิงเหย่าจิน ว่ากันว่าเทพเซียนมาสอนให้ในฝัน เฉิงต้าเหลยไม่วางใจกุนซือ กลัวว่าทั้งสองจะแอบหนีไปตอนที่เขาลงเขาไปปล้น จึงพาสวีเสินจีไปด้วย ระบบก็ออกภารกิจ ปล้นให้สำเร็จหนึ่งครั้งก่อนค่ำ เฉิงต้าเหลยขี่ม้าแก่ผอมโซ แบกขวานใหญ่ กับกุนซือเปิดประตูสู่การปล้น เพิ่งข้ามมิติมาเป็นราชาโจรภูเขา เขาต้องปล้นนายหญิงประจำค่ายคนแรกก่อน เพื่อทำการปล้นครั้งแรกในชีวิตให้สำเร็จ แต่เขารอมาทั้งวัน ก็ไม่เห็นใครผ่านไปมา ในตอนนั้นเอง องครักษ์กลุ่มหนึ่งคุ้มกันรถม้าคันหนึ่ง ค่อยๆเดินทางเข้ามาในเขตเนินคางคก ผู้นำเป็นชายหนุ่มรูปงาม ถือทวนเงินสว่างวับ ทุกคนเรียกเขาว่าจอมยุทธน้อยหลิน ปรากฏว่าคนที่นั่งอยู่ในรถม้า คือคู่มั่นของประมุขน้อยแห่งเมืองหินดำ ขณะนั้นเฉิงต้าเหลยและกุนซือเห็นขบวนรถแล้ว กุนซือสวีเสินจีเห็นองครักษ์มากมาย ก็คิดจะหนีทันที แต่เฉิงต้าเหลยไม่มีทางถอย เอาแต่ให้กำลังใจสวีเสินจี สวีเสินจีเพื่อรักษาชีวิต จึงเอามีดแทงม้าที่เฉิงต้าเหลยนั่งอยู่อย่างแรง แล้วตะโกนเสียงดังว่าคนที่ปล้นพวกเจ้าคือเนินคางคก ราชาคางคางคก ม้าของเฉิงต้าเหลยเจ็บปวด พุ่งเข้าใส่ขบวนรถม้าอย่างบ้าคลั่ง ดูน่าเกรงขาม สวีเสินจีฉวยโอกาสวิ่งกลับค่าย ในสายตาเขาประมุขน้อยคนนี้ตายแน่แล้ว เฉิงต้าเหลยพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อหยุดม้าที่คลุ้มคลั่ง แต่พบว่าตัวเองพุ่งมาอยู่หน้ารถม้าแล้ว ข้างหน้าคือองครักษ์ที่สวมเกราะอย่างดี เหงื่อเย็นไหลท่วมตัว เสียใจอย่างสุดซึ้ง รีบเปลี่ยนคำพูดว่าตัวเองไม่ใช่ราชาคางคก แต่เป็นบัณฑิตหน้าหยกสวีเสินจี แต่กลับถูกองครักษ์หัวเราะเยาะ แม้แต่หญิงสาวในรถม้า ก็ยื่นหน้าออกมามอง ไม่คิดว่าหญิงสาวในรถม้าจะงดงามปานเทพธิดา ในชุดสีชมพู ท่าทางสง่างาม แฝงไปด้วยความเย้ายวนที่บอกไม่ถูก เฉิงต้าเหลยมองจนตะลึง ระบบก็ออกภารกิจลับ ชิงตัวหญิงสาวผู้นี้มาเป็นนายหญิงประจำค่าย เฉิงต้าเหลยรับภารกิจนี้โดยไม่ลังเล จอมยุทธน้อยหลินก็รู้สึกว่า ถึงเวลาที่เขาต้องโชว์ฟอร์มแล้ว สั่งให้ทุกคนหลีกทาง เขาจะแสดงฝีมือต่อหน้าสาวงาม เฉิงต้าเหลยก็เลือดลมพลุ่งพล่าน สู้เพื่อนายหญิงประจำค่ายของตัวเอง เหวี่ยงขวานพุ่งเข้าไป เพลงขวานสามกระบวนของเฉิงเหย่าจินฟาดฟันอย่างดุดัน จอมยุทธน้อยหลินถูกเขาฟันกระเด็นไป ทวนคลื่นทะลวงในมือก็หลุดลอยไป องครักษ์คนอื่นๆมองจนตะลึง ไม่คิดว่าจอมยุทธน้อยหลินจะพ่ายแพ้ในกระบวนท่าเดียว เฉิงต้าเหลยฉวยโอกาสนี้ ชิงรถม้าแล้ววิ่งหนีไป ได้นายหญิงประจำค่ายมาแล้ว องครักษ์ไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่งข้างหลัง ต้าเหลยกำลังหนีตายอย่างสุดชีวิต กุนซือสวีเสินจีหนีกลับมาถึงค่ายแล้ว เขาบอกลูกสาวสวีหลินว่าประมุขน้อยตายแล้ว สองพ่อลูก รีบขนข้าวของในค่าย แล้วลงเขาหนีตายกันเถอะ ส่วนเฉิงต้าเหลยนั้นชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย เกือบจะถูกองครักษ์ไล่ทัน ทันใดนั้นระบบก็ปรากฏขึ้น บอกว่าเขาทำภารกิจปล้นนายหญิงประจำค่ายสำเร็จ รางวัลคือการสุ่มจับรางวัลหนึ่งครั้ง เฉิงต้าเหลยร้อนใจรีบเลือกสุ่มจับรางวัล ชักช้าแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้ เพราะคมดาบของทหารที่ไล่ตามมา พร้อมเสียงตะโกนกำลังจะมาถึง ยินดีด้วยสุ่มได้พรานล่าสัตว์ผู้เก่งกาจฉินหมาน ทันใดนั้น ระบบแจ้งว่าเขาสุ่มได้ลูกน้องผู้เก่งกาจคนหนึ่ง แต่รอบข้างว่างเปล่า เฉิงต้าเหลยร้อนใจจนตะโกนออกมาออกมาเถอะ ปิกาจูเดมาเซีย ทอเทพเจ้าสายฟ้า เกียรติยศแห่งเทพเจ้าทางเหนือ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทวนคลื่นทะลวงของจอมยุทธน้อยหลิน แทงเข้ามาหาเขาราวกับสายฟ้า เฉิงต้าเหลยคิดในใจว่าจบแล้ว ชีวิตข้าจบสิ้นแล้ว ทันใดนั้นมีเสียงคำรามดังขึ้นท่านประมุขไม่ต้องตกใจ ฉินหมานอยู่นี่แล้ว ข้างหน้าปรากฏชายฉกรรจ์คนหนึ่ง ร่างกายกำยำ หน้าตาองอาจ ดวงตาส่องประกายเย็นชา กระดูกแข็งแกร่ง อกผายไหล่ผึ่ง มีพลังที่หมื่นคนก็ยากจะต่อกร ก้าวเดียวขวางหน้าม้าของจอมยุทธน้อยหลิน ตะโกนเสียงดังกล้าดีบังอาจให้เจ้าลงจากม้า กระบองยาวในมือฟาดออกไปราวกับสายฟ้า เสียงดังปัง วินาทีต่อมา จอมยุทธน้อยหลินทั้งคนทั้งม้าถูกฟาดกระเด็นไปไกลหลายจ้าง องครักษ์คนอื่นเห็นภาพนี้ ตกใจจนปากคอสั่นตัวสั่นไปหมด สุดท้ายจึงต้องอ้างชื่อประมุขเมืองหินดำ หวังว่าชายฉกรรจ์ตรงหน้าจะถอยไป ไม่คิดว่าฉินหมานจะไม่กลัวเลย ไร่รำเพลงทวนดอกเหมยติงครักที่เหลือกระเจิงไป เฉิงต้าเหลย เพิ่งข้ามมิติมาก็ปล้นนายหญิงประจำค่าย กำลังถูกไล่ฆ่า ไม่คิดว่าจู่ๆจะมีชายฉกรรจ์ผู้สง่างามปรากฏตัวขึ้น ช่วยขับไล่ทหารที่ไล่ตามมา และเมื่อเห็นข้าก็คุกเข่าคำนับ เรียกข้าว่าท่านประมุข ขอเข้าร่วมกับข้า ปรากฏว่าเขาเป็นนายพรานที่เก่งที่สุดในเมืองหินดำ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับภรรยา แต่ไม่คิดว่าเจ้าเมืองหินดำได้ยินว่าภรรยาของฉินงดงาม ฉวยโอกาสตอนฉินหมานออกไปข้างนอกส่งคนไปจับภรรยาของเขา บีบให้ภรรยาของเขากระโดดหน้าผาตาย ความแค้นที่ถูกพรากภรรยาไม่สามารถอยู่ร่วมโลกกันได้ ฉินหมานเต็มไปด้วยความโกรธ บุกเดี่ยวถือทวนดอกเหมยเข้าไปในเมืองหินดำฆ่าองครักษ์ไปหลายสิบคนแล้วหนีออกมากลายเป็นนักโทษที่ถูกต้องการตัว หลบซ่อนอยู่ในป่าลึกหลายวัน จึงตัดสินใจเข้าร่วมกับค่ายคางคก เฉิงต้าเหลยรับขุนพลผู้นี้ไว้ ทั้งสองขี่ม้าเร็ว พานายหญิงประจำค่ายกลับไปยังค่าย ในค่ายตอนนี้ สองพ่อลูกสวีเสินจี กำลังค้นหาทุกอย่างที่ใช้ได้ ทันใดนั้นก็พบว่าเฉิงต้าเหลยยังไม่ตาย แถมยังปล้นนายหญิงประจำค่ายได้สำเร็จอีกด้วยตกใจอย่างมาก รีบแสดงความภักดี สาบานว่าจะอยู่ร่วมเป็นร่วมตายกับค่ายคางคก เฉิงต้าเหลยชินกับความสองหน้าของกุนซือสวีแล้ว จึงไม่ได้ใส่ใจ หลังจากจัดแจงให้ทุกคนไปทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว ก็รีบเรียกระบบออกมา เขายังมีรางวัลภารกิจที่ยังไม่ได้รับ รางวัลคือคนในค่ายหนึ่งคนปลุกคุณสมบัติที่ซ่อนอยู่ ในขณะที่เฉิงต้าเหลยคิดไปเองว่า ฉินหมานกำลังจะปลุกคุณสมบัติขุนพลผู้ไร้เทียมทาน ก็พบอย่างน่าเศร้าว่า คนที่ปลุกคุณสมบัติที่ซ่อนอยู่คือสวีเสินจี คุณสมบัติที่ซ่อนอยู่คือแผนการที่ไร้ผล หมายความว่าแผนของเขาไม่มีอันไหนที่ใช้ได้เลย เป็นคุณสมบัติที่ไร้ค่าที่สุด กลับมาที่ฝั่งองครักษ์ที่หนีไป พวกเขาคุ้มกันนายหญิงเศร้าถูกปล้น นี่เป็นความผิดถึงตาย พวกเขาเพื่อที่จะรอดชีวิตจึงเตรียมกลับเมืองไปโกหก ว่าโจรภูเขาที่เนินคางคกมีถึงสามร้อย คน และหนุ่มผู้มีความสามารถอย่างจอมยุทธน้อยหลินก็แอบสาบาน ว่าจะต้องช่วยคุณหนูสู้กลับมาให้ได้ พายุแห่งสงครามครั้งใหญ่กำลังก่อตัว ค่ายของข้ากำลังจะถูกทหาร ห้าพัน คนบุกทำลาย ข้าเพิ่งข้ามมิติมา ไม่ทันระวัง ก็ไปลักพาตัวคู่มั่นของประมุขน้อยเมืองหินดำมา รีบเรียกประชุมลูกน้องเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ ประมุขเมืองหินดำหันหูจวีไม่เพียงแต่โลภและลามก ยังโหดร้ายทารุณ และยังมีกองทัพพยัคฆ์ห้าพัน นาย สองพ่อลูกสวีเสริญจีตกใจจนเก็บของ เตรียมจะหนี ส่วนฉินหมานเสนอให้บุกโจมตีก่อน อย่างมากก็แค่ตายกันไปข้าง ในตอนนี้ ระบบก็ออกภารกิจขับไล่ศัตรูที่บุกรุก เฉิงต้าเหลยวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน การบุกโจมตีก่อนก็ไม่ต่างจากการไปตาย นี้ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหนี ทุกคนที่นี่ ล้วนมีความแค้นเลือดกับประมุขเมืองหินดำ ตอนนี้พวกเขายังมีเวลา สามารถใช้ความได้เปรียบทางภูมิประเทศในการซุ่มโจมตี มาแบบจับเต่าในไห แล้วใช้คุณสมบัติที่ซ่อนอยู่แผนการที่ไร้ผลของกุนซือ ดำเนินการย้อนกลับ คาดการเส้นทางการเดินทัพของพวกเขาได้อย่างแม่นยำ โอกาสชนะก็เพิ่มขึ้นอีกหลายส่วน หลังจากวางแผนเรียบร้อย เฉิงต้าเหลยก็รีบยกอาหาร เข้าไปในห้องของคุณหนูซู มองดูสาวงามตรงหน้าในชุดกระโปรงยาวสีชมพู ปากแดงฟันขาว ผิวพรรณขาวราวหิมะ ใบหน้าดูซูบซีด แต่ก็ไม่ได้ทำลายความงามโดยกำเนิดของเธอ หน้าอกอวบอิ่ม เอวบางร่างน้อยหน้าทนุถนอม เฉิงต้าเลยเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นมาทันที โชคดีที่ระบบออกภารกิจทันเวลา เอาชนะใจสาวงามด้วยวิธีที่ไม่ใช้ความรุนแรง เฉิงต้าเหลยดีใจมาก แค่จีบสาวเอง ง่ายนิดเดียว โบราณว่าคนงามรักผู้กล้า แค่ตัวเองแสดงออกถึงความห่วงใยบ้านเมืองและประชาชน และแสดงอุดมการณ์ของตัวเองที่ว่าบุญสามารถเขียนอักษรสร้างสันติให้ใต้หล้า บูสามารถขึ้นมาพิชิตแผ่นดิน คุณหนูซูก็ต้องยอมสยบแทบเท้า พูดว่า เจ้าเต็มใจจะร่วมกับข้ากอบกู้ประชาชนจากไฟสงคราม ปลดปล่อยความทุกข์ยากของปวงประชาหรือไม่ หลังจากเฉิงต้าเหลยแสดงจบ ก็ยื่นมืออันอบอุ่นไปให้คุณหนูซู เพิ่งข้ามมิติมา ไม่คิดว่าหลังจากพูดอุดมการณ์บุญสามารถเขียนอักษรสร้างสันติให้ใต้หล้า บูสามารถขึ้นมาพิชิตแผ่นดิน ความรักก็ยังถูกคุณหนูซูปฏิเสธ ข้าจึงได้แต่ประสานมือคำนับแล้วจากไป สิ่งที่ข้าไม่รู้คือหลังจากข้าจากไป คุณหนูซูกำลังครุ่นคิดถึงสิบประโยคที่ข้าเพิ่งพูดไป บุรุษเหตุใดไม่พกดาบอูโก ยึดครองด่านเขาห้าสิบแคว้น เธอก็ถูกบทกวีที่สามารถจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์เหล่านี้ ทำให้ตกตะลึงเช่นกัน เฉิงต้าเลยเพิ่งออกจากห้องคุณหนูซู ก็พบฉินหมานเดินออกมาจากเงา ปรากฏว่าฉินหมานแอบซ่อนตัวอยู่ตลอด คอยดูการกระทำของเขาในห้อง โชคดีที่เมื่อครู่เฉิงต้าเลยแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ เข้าออกอย่างมีมารยาท ไม่ได้ใช้กำลังกับคุณหนูซู มิฉะนั้นคนที่พุ่งออกมาคนแรกก็คือฉินหมาน ในตอนนี้ฉินหมานพูดอย่างจริงใจว่า ข้านึกว่าท่านเป็นเพียงคนป่าเถื่อน วันนี้ได้ฟังท่านพูด จึงรู้ว่าในใจท่านมีจักรวาล จากนี้ไปข้ายินดีจะบุกน้ำลุยไฟเพื่อท่านประมุข โดยไม่เสียดาย เฉิงต้าเหลยรู้ว่าตนเองได้ใจขุนพลผู้นี้มาโดยบังเอิญ ถือว่าได้พิชิตใจขุนพลผู้นี้อย่างสมบูรณ์แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ทันใดนั้นสวีหลิงก็ตะโกนว่าแย่แล้ว มีคนบุกมาที่ค่าย ทำไมมาเร็วจัง ปรากฏว่าเป็นจอมยุทธน้อยฉินคนเดียว ขี่ม้าถือทวนมาท้ารบ เฉิงต้าเหลยสั่งให้ฉินหมานจัดการเขา ที่แท้ก็เป็นชินเสี่ยวเซียวที่เดินทางคนเดียว กระโดดขึ้นไป เตะม้าล้มลง มือขวาใช้กำลังจับจอมยุทธน้อยฉินไว้ได้ แล้วพูดว่าอ่อนแอเกินไป โยนเขาไปไกลหลายจ้าง เฉิงต้าเลยก็รู้สึกเบื่อ กำลังจะกลับเข้าบ้าน ทันใดนั้นระบบก็แจ้งเตือน ภารกิจขับไล่ศัตรูที่บุกรุกครั้งแรกสำเร็จ แบบนี้ก็ได้เหรอ ไม่ใช่ว่าต้องขับไล่ทหาร ห้าพัน คนของเมืองหินดำเหรอ หรือว่าระบบมีบั๊ก ยังไม่ทันได้คิด รางวัลมากมายก็ถูกส่งมา รางวัลทวนเหล็กชั้นดีหนึ่งด้าม รางวัลอัปเกรดม้าทุกตัว รางวัลสุ่มอัปเกรดคนในค่ายหนึ่งคน เป็นต้น นี่กำลังจะรุ่งแล้ว ความสุขมาเร็วเกินไปแล้ว ในตอนนี้ระบบก็ออกภารกิจใหม่ ขับไล่ศัตรูที่บุกรุกครั้งที่สอง ท่านประมุขแย่แล้ว ค่ายถูกโจมตีอีกแล้ว ข้ามิติมาเป็นราชาโจรภูเขา ปล้นนายหญิงประจำค่าย ได้ขุนพลไร้เทียมทาน แต่ในตอนนี้ ข้ากลับตั้งตารอให้จอมยุทธหนุ่มคนหนึ่งมาปราบข้า เพราะเมื่อครู่นี้ ข้าเจอบั๊กของระบบ เดิมทีต้องขับไล่ทหาร ห้าพัน คน ถึงจะได้รับรางวัล แต่ตอนนี้แค่ขับไล่จอมยุทธน้อยหลิน คนเดียวก็รับรางวัลได้แล้ว มองดูรางวัลมากมาย ข้ารู้ว่าข้าเจอผู้มีพระคุณแล้ว จอมยุทธน้อยหลินคือผู้มีพระคุณของข้า ข้าตั้งตารอทุกวัน ให้เขามาโจมตีค่ายของข้าอย่างแข็งขัน หลินเซาอวีก็เป็นคนที่ดื้อรั้นมาก สู้แพ้ทุกวัน แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ ขับไล่ศัตรูที่บุกรุกครั้งที่สองสำเร็จ ครั้งที่สามครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้าสำเร็จมอบรางวัล จนกระทั่งครั้งที่สิบป้องกันค่ายสำเร็จ หลินเซาอวีถูกเตะกระเด็นลงเขาไปอย่างแรง นิ่งไปนาน เฉิงต้าเหลยกังวลว่าหลินเซาอวีจะได้รับอันตราย รีบลงเขาไปตามหาผู้มีพระคุณของตน เห็นหลินเซาอวีในตอนนี้ ยืนอยู่ริมหน้าผา ปากพูดว่าเสียทีที่ข้าหลินเซาอวีอ้างตัวว่าเป็นจอมยุทธ คิดจะใช้ทวนเหล็กในมือ กวาดล้างความไม่เป็นธรรมในใต้หล้า ไม่คิดว่าผู้หญิงก็ปกป้องไม่ได้ ทวนกับม้าก็หายไป ยังถูกหยามเกียรติสารพัด วันนี้มีแต่ตายเท่านั้น ทันใดนั้นเฉิงต้าเหลยก็ออกมาห้าม บอกเขาว่าความตายเป็นการกระทำที่ขี้ขลาดที่สุด จอมยุทธที่แท้จริงต้องกล้าที่จะมีชีวิตอยู่อย่างต่ำต้อยเพื่ออุดมการณ์ หลินเส้าอวีไม่ยอมรับ คิดว่าโจรภูเขาป่าเถื่อน ไม่เข้าใจจิตวิญญาณของจอมยุทธ จอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่เพื่อชาติเพื่อประชาชน แค่ประโยคนี้ หลินเส้าอวีก็ตกตะลึง ต่อมาเฉิงต้าเหลยก็พูดถึงอุดมการณ์ของตัวเอง สร้างหัวใจให้ฟ้าดิน สร้างชีวิตให้ปวงประชา สืบทอดวิชาของปราชญ์ในอดีต สร้างสันติสุขให้แก่ปวงประชา เขาต้องการยุติยุคแห่งความวุ่นวายนี้ คืนความสงบสุขให้แก่ใต้หล้า หลินเส้าอวีสยบอย่างสิ้นเชิง เขาไม่เข้าใจราชาโจรภูเขาตรงหน้า ทั้งที่เป็นประมุขค่ายที่ใกล้จะล่มสลาย กลับมีปณิธานสูงส่งเช่นนี้ วินาทีต่อมาเขาก็สลบไป ยกพลช่วยก้าวแคว้น สร้างความประหลาดใจให้สิบหมื่นยมบาล เฉิงต้าเหลยเพิ่งใช้บทกวีโบราณคลาสสิกหลายบท แสดงปณิธานของตน ในที่สุดก็ได้ใจหลินเส้าอวี แล้วรีบเรียกสาวน้อยสวีหลินเอ๋อ ไปหารางวัลที่ระบบมอบให้ ม้าศึกหลินเย่า กลองศึกเทพ ธงรบทานน้ำแร่ของดีต่างๆผุดขึ้นมาไม่หยุด หลินเหยาและม้า พลังรบของเขาก็เพิ่มขึ้นอีกระดับ หลังจากตรวจนับสิ่งของแล้ว พบว่าขาดแค่หีบห้าสิบใบที่ระบบให้รางวัล เฉิงต้าเหลยและสวีเสินจีตาเป็นประกาย เพราะหีบหมายถึงความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด อาจจะเป็น ทองคำและเงินจำนวนมาก ทั้งสองคนรีบเปิดหีบ สวีเสินจีผิดหวังอย่างมาก ข้างในมีแต่ผงสีดำและหิน ระบบแจ้งเตือนดินปืนสิบ หีบ หินยี่สิบ หีบ ข้าพเจ้าเฉิงต้าเหลยรู้ว่าการต่อสู้กับเมืองหินดำชนะแน่นอน ต่อมาเฉิงต้าเหลยก็นำทุกคน ไปหาข้าวสาลีสิบหมู่ที่ระบบให้รางวัล เห็นทุ่งข้าวสาลีที่เก็บเกี่ยวได้นี้ นอกจากเฉิงต้าเหลยแล้ว ทุกคนต่างตื่นเต้นจนคุกเข่าคำนับ ในสมัยโบราณอาหารคือทุกสิ่ง ข้าวหนึ่งกำมือช่วยชีวิตคนได้ทั้งครอบครัว คนในค่ายก็ไม่ใช่คนเลวมาแต่กำเนิด ล้วนแต่สิ้นหนทางจึงมาเป็นโจร เช่นสวีเสินจีเดิมทีเป็นบัณฑิตยากจน ปกติสอนหนังสือเลี้ยงชีพ อยู่กับลูกสาวสองคน ไม่คิดว่าลูกสาวจะถูกอันธพาลหมายตา มาหาเรื่องที่บ้านหลายครั้ง สุดท้ายสวีเสินจีทนไม่ไหว ใช้แผนที่สำเร็จเพียงครั้งเดียวในชีวิต เชิญท่านเข้าไห จับเต่าในไห ใช้เหล้ามอมอันธพาลจนเมา และไม่ทำอะไรสองอย่าง คว้าดาบตัดหัวพวกเขา จุดไฟเผาบ้านตัวเอง หนีขึ้นเขาพาลูกสาวเข้าร่วมค่ายคางคกในคืนนั้น ในตอนนี้สวีเสินจีกำลังพาลูกสาว นอนอย่างมีความสุขในทุ่งข้าวสาลี จินตนาการถึงกลิ่นหอมของแพนเค้ก ฟ้าดินสิ้นสูญ คางคกครองแผ่นดิน เฉิงต้าเลยที่เนินคางคกภูเขาชิงหนิว บนค่ายคางคกยกธงผืนใหญ่ขึ้นสูง คางคกตัวเล็กๆกลับมีความทะเยอทะยานและกล้าหาญที่จะกลืนกินขุนเขาและแม่น้ำ ธงค่ายโบกสะบัด ค่ายก็สามารถเริ่มรับสมัครผู้กล้าจากทุกทิศ ขยายอาณาเขตได้แล้ว ระบบก็ออกภารกิจทันเวลาระดมประชากร ให้ประชากรในค่ายเพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อย คนในตอนนี้ที่จวนเจ้าเมืองหินดำเต็มไปด้วยความโกลาหล ลูกสะใภ้ที่ยังไม่ทันเข้าบ้านของหันหูจวีผู้มีอำนาจในท้องถิ่น ถูกโจรภูเขาปล้นไป ในรัศมีห้าร้อย ลี้ ใครบ้างไม่รู้ว่าเจ้าเมืองหินดำของเขาเป็นผู้มีอำนาจในท้องถิ่น แม้แต่ราชสำนักยังต้องเกรงใจเขา สามส่วน หัวหน้าองครักษ์ผู้เฒ่าหงตะโกนว่าตนเองสมควรตายหมื่นครั้ง แต่ราชาคางคางคกที่เนินคางคกกลับมีทหารสามร้อย นาย หันหูจวีเป็นคนเด็ดขาด มองออกว่าผู้เฒ่าหวงกลัวตายโกหกจึงสั่งข้า จะลากผู้เฒ่าหวงไปตัดหัว แม่ ในตอนนี้มีชายหนุ่มรูปงามเดินเข้ามาจากนอกตำหนัก ผมดำตรงสลวย คิ้วกระบี่สง่างาม รูปร่างสูงยาวแต่ไม่กำยำ ราวกับเหยี่ยวในยามค่ำคืน เย่อหยิ่งโดดเดี่ยวแต่กลับดูมีอำนาจ ยืนโดดเดี่ยว แผ่กลิ่นอายแห่งการดูแคลนฟ้าดิน ท่านพ่อข้าขออาสานำทัพบุกทำลายเนินคางคก เพื่อล้างแค้นที่ถูกพรากภรรยาด้วยเลือด คนผู้นี้คือประมุขน้อยเศร้าที่กล่าวกันว่ามีตำราพิชัยสงครามล้านเล่มในใจ ตราพยัคฆ์อยู่นี่ เจ้าจะใช้ทหารเท่าไหร่ ทัพพยัคฆ์สองพัน ก็เพียงพอที่จะบุกเมืองยึดค่ายแล้ว หันหูจะวีหน้าดำคล้ำสองพัน คนม้ากินอาหารเป็นภาระหนักเกินไป หนึ่งพันพอ งั้นก็ทหารม้าสองร้อย พลธนูสองร้อย พลขวานสามร้อย ทหารเกราะหนักหนึ่งร้อย ทหารทวนยาวสองร้อย เช่นนี้ข้าก็สามารถบุกทำลายเนินคางคกให้ราบเป็นหน้ากลองได้ พูดจบก็นำนักโทษผู้เฒ่าหงออกไปเกณฑ์ทหาร ในตอนนี้กุนซือวัยกลางคนข้างๆพูดว่าท่านเจ้าเมือง แผนของประมุขน้อยเซามีช่องโหว่มากมาย ท่านทำไมไม่ห้าม กุนซือเซวีหยกไม่เจรไนไม่เป็นเครื่องประดับ โจรน้อยสามสี่คนที่ค่ายคางคก ให้เขาไปสนุกหน่อยเถอะ หันหูจวีพูดจบ ก็โอบกอดซ้ายขวา ล้มตัวลงในอ้อมกอดอันอ่อนโยน ต้าเหลยข้ากำลังจะใช้คนห้าคนไปสู้กับ กองทัพพยัคฆ์หนึ่งพันนาย ไม่ใช่ข้าโอหัง เป็นเพราะข้ามีพลัง ที่เหนือกว่ายุคนี้ ดินปืน มังกรดินพลิกตัวเฉิงต้าเหลยผ่านคุณหนูซูได้รู้ว่า ทหารของเมืองหินดำ ส่วนใหญ่ประกอบด้วยทหารเกณฑ์และทหารหนุ่ม เจตจำนงในการต่อสู้ไม่แข็งแกร่ง เมื่อได้เปรียบแข็งแกร่งดังเสือ เมื่อเสียเปรียบอ่อนอดังไก่ แต่มีคนหนึ่งต้องระวัง เขาคือกุนซือเมืองหินดำเซวีป้านชวน เขาไม่เพียงแต่มีความสามารถทั้งบุญและบู๊ มีความสามารถโดดเด่น ที่สำคัญกว่านั้นคือเขามีความทะเยอทะยาน มีปณิธานอันยิ่งใหญ่ เฉิงต้าเลยไม่ใส่ใจเรื่องนี้ เขามีแผนในใจแล้ว เขาไปเยี่ยมหลินเซ่าอวี และมอบหมายหน้าที่สำคัญให้เขา ให้เขาไปกับสวีเสินจี ติดต่อค่ายโจรทั้งหมดในเขตภูเขาชิงหนิว กระจายข่าวว่ากองทัพเมืองหินดำ จะกวาดล้างทั้งภูเขาชิงหนิว เฉิงต้าเหลยกำลังวางหมากใหญ่ เขาไม่เพียงแต่จะเอาชนะกองทัพเมืองหินดำ ยังต้องการทำลายล้างพวกเขาให้สิ้นซาก สวีเสินจีภายใต้การข่มขู่และล่อลวงของเฉิงต้าเหลย จำต้องออกเดินทางอย่างหงุดหงิด ดินปืนของฉินหมานก็ผ่านการทดสอบแล้ว ยังต้องกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก อีกด้านหนึ่งกองทัพเมืองหินดำได้รวมพลแล้ว ทหารหนึ่งพันนายยืนเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบที่ลานกว้าง ดูยิ่งใหญ่ตระการตา ประมุขน้อยเศร้ามองดูทหารนับพันที่อยู่ข้างล่าง อารมณ์ดีมาก เขาเป็นผู้นำทัพครั้งแรก ตื่นเต้นจนชื่นชมอยู่นานถึงสองชั่วโมง ทหารข้างล่างตากแดดอยู่สองชั่วโมง